จะมีสักกี่คนที่สามารถชื่นชมคนอื่นได้อย่างจริงใจ
จะมีสักกี่คนที่ทำให้เราประทับใจในความดีของเขาจนอยากที่จะบอกต่อให้คนอื่นได้รับรู้เช่นกัน
มาร่วมกันสร้างพลังบวกให้แก่สังคมด้วยการยกย่องชื่นชมยินดีกับบุคคลที่ทำความดีให้แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ไม่ว่าความดีนั้นจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะเป็นบุคลากรภายนอกหรือบุคลากรภายใน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใดไม่ว่าจะเป็นตัวแทนลูกจ้างแม่บ้านพนักงานรปภ.
ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ปฏิบัติงานพนักงานผู้บริหารหรือประชาชนทั่วไป
หากคุณพบเห็นบุคลากรกปน.ที่ทำความดีคุณสามารถชื่นชมบุคคลเหล่านั้นได้ที่โครงการบันทึกความดีของฝ่ายธรรมาภิบาลการประปานครหลวงเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้บุคคลเหล่านั้นได้มีพลังในการสร้างสรรค์ความดีเพื่อสังคมต่อไป
อย่าลืมส่งคำชื่นชมตามแบบฟอร์มโครงการบันทึกความดีแจ้งมาได้ที่ฝ่ายธรรมาภิบาลก่อนวันที่ 20 ของทุกเดือนนะคะ
มาร่วมกันสร้างพลังบวกด้วยการชื่นชมคนทำดีผ่านโครงการบันทึกความดีด้วยกันนะครับ
จัดทำโดยฝ่ายธรรมาภิบาลการประปานครหลวง